ไปแล้วไปแล้ว uh, ท uh. yeah. uh, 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 ุกคนเห็นทดเอ๊ะมไปแล้วไปยังไปยไปยังอปกระทองอีกประทองอีกทุกคนว้วฮอย่ารุดอุดอรุดอยรุดอยาุดโอ้โแนแทะแม่นแทะทุกคนแม่นแทะแม่นแทะนี่วุ้ยรุดกรับสบายดีพ่อแม่พี่น้องของไฟเบสสุขสุขคนยินดีตอนรับเข่าสู่ซองเบาซมอีกสินเก่าสินเคยพี่น้องมาพี่น้องมือนี่เบาซมพาพี่น้องมาฟิตเบหมดอีกแล้วทุกคนนะ ฟิตเบ็ดหมดสมเนาะทุกคนเนาะมือก้อนเอาไปฟิตแคมคองทุกคนมือก้อนเอาไปฟิตแคมคองได้หน่อยนึงเนาะทุกคนเนาะได้พอกินมือนี้หามาฟิตยุ่กล่องฝ้ายเนาะทุกคนเนาะยุ่เถิงเป็นกล่องฝ้ายเนาะทุกคนเนาะคนอื่นต้องขออภัยเนาะทุกคนมันมีเสียงหําตกรบกวนเนาะทุกคนเนาะแต่กิบุบเป็นย่างเสียงธรรมศาสตร์เนาะทุกคนหามาหลุนกันว่ามือนี้บ้า้มสีดายลายซัมเดยเนาะทุกคนเนาะบ้า้มสีม่านมีบอลเนาะทุกคนเนาะมาหลุนกันเนาะทุกคนเนาะ

เลี้ยวเลีเล้ยวทุกคนเดี้ยวเดี้ยวปลกระเด็นขายคือกันเนาะปลาซองชนิดนี้ทุกคนนี่เนาะขายคือกันคนชนิดหนึ่งจะมาหมุน,มนเนะาะชนิดสะพัดบ่มหมุน

for ลุกซ้ายลุกซ้ยทุกคนทางเทิงทุกคนน้ำาบวมนะ

มันุดอีกแล้ว 我还可以。Bon Uh, ไปแล้วทุกคนไปแล้วไปแล้วอุ้ยไปยังวะไปยังไปยังอุยยยไปยังนี่อ๋อปะต่องทุกคนปะต่องปะต่อง Jangan takut Yang putih, yang putih No, bye la thukut pai laew, pai เวดล่าเลยทุกคนป้านั่นทุกคนประตองถ้าไหนช่องตโตฟหลาบโอ้ทุกคนประตองอะ่ะ

បាទខ្ញុំគិតវិ ết ទឹកលឿនណាស់ថូន พยองันิพยังันิอู้เดทเดททุกคนเดทกระตกระตองๆกระตนี่โอ้พรสมยานมันขาดอีกอยโยสมความปรารถนาทุกคนได้ลาบเดทได้ลาบเดท ซองโตทุกคนได้ลาบแล้วปะต่องซองโตทุกคนเอ้ยปับกินต้นแรงลาบกินต้นแรงทุกคนหยดชุดหยดชุดหยดชุดหยด,ดข้ออีกตัวหนึ่งก็ได้แท้ๆทุกคนบุผิดบ้างละ่ะบุผิดบ้างละ่ะ ลุดมอก,นะก,กินยามันเนาะมาได้ไหมล่ะทุกคนลุดมอกินยามันไปอีกทุกคนไปอีกไปอีกไปอีก เยาบาปได้ยังมีอีกได้อีกได้ทุกคนเนาะสามโซ่แห่งครับทอดอีกเล้วตอดอีกแล้วตอดอีกแล้วทุกคนไปยัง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 นี่ไปยังอะยังปุติดยังปุติดงัใส่ซีเมนต์ปานกระเด็ดตอดละตอดละตอดละ ba nhắm vọt ê ôi Nó bắt kẹo ấy bắt kẹo ư bắt kẹo Ít leo thôi khói khói ไปละไปละไปล้วปาทองบ่ปาทองอีกเบ่โอ้ยปาทองโอ้ยทุกคนบ้าส้มเห็นมันแล้วปาทองโอ้ยโอ้ยเกือบได้ซ้ำตัวทุกคนเลยขึ้นมาแล้วลุดทุกคนเกือบได้ซ้ำตัว Là, glaube, 3 đấy, mhmm đấy. Uh, con thu mình luôn để xám đấy con mình luôn để xám thôi đấy ô xì đá chút tôi xám một kia là thôi con cứ mà là bác sôm hên mình vô nào làm là mình lút thôi con vai nào nữa một ตัวหมูกินนาจาโบดายมันละมันนาจะนี่ละมันต้องมีไล่ตัวทุกคนไปยังตัวนี่อุย้ยปลาอันนี้อีกแล้วปวดอยากอีกแล้วเกลนบลกเลืกนะปลานี่นะนี่เออใครเนี่ยหายทางได้แล้วปลาตองหายทางได้แล้ว ปลาตออีกแล้วโอ้บ่แม่นโอ้ดึงคือปลาตองนี่ปรกหน่อยดึงคือปลาตองนี่ทุกคนเพิมปลาตอง petong ik itu kon wow jalut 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 sa ตัวเต็มเต็มๆทุกคนเรือแล้วหลักเรือแล้วหลักเรือแล้วอืมฮู้สุดยอดสุดยอดทุกคนวันนี้ได้กินหลาปะตองแน่ๆทุกคนเอ้ย อน,นี้อีกแล้วมาแล้วมืดแล้วมืดแล้วมืดแล้วข้อประตองอีกตัวนึงข้อประตองอีกตัวนึงพอละข้อประตองอีกตัวนึงสิได้กูบ่

ma, hmm, ada ke sikap lo nih, ada ikon yang lo kok, duma. 와봅시다 네, วูบตุงตุตุงตตุงทุกคน้ยลูิีกแล้วอะาลมันเมนเวได้วะ Nam khó biết của hưu tay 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 thai tay thai thai tô thai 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 ดู3ตัวหลุดหลุด3ตัวโอ้สิได้สุดเนาะเนาะเเอาอีกเอาอีกมันได้อีกตัวนึง นอนเด็กตุ๊กตองหันนะมันยุ่บนหันนะกระตงอ้สิดยทดกคก ทุกคนบอสส้มสิได้กลับแล้วเนาะทุกคนเนาะมันมืดแล้วเน,นาะมืุนาเขาคอยมาตึกไหมห้เนาะทุกคนเน,นาะมืุนาเขามาเอาปลาตองอยู่นี่อีกเนาะทุกคนเนาะปลาตองรุดบกไล,ลน์เนาะทุกคนเนาะเขาไปสมผลงานกันเพืมม่อนเนาะทุกคนเนาะเอาทุกคนมาสมผลงานกันมาโมนี่เขาได้ไล่ซ้ำได้เนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวปลาตองสามโตทุกคนถ้ามันบวกลูเล่เขาได้หกโตเนาะทุกคนปลาตองเนาะ

พูดได้มักคลิปแบบนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้บ่าสม้มแดอเนาะกดติดตามให้บ่าสม้มแดอ,อสิ่งสำคัญก็อย่าลืมกดมากกระดิ่งเนาะทุกคนเนาะเพื่อบ,บ่พลาัคลิปไม่ๆที่บ่าส้มเอาลงเนาะถ่ายนี่ข้อกล่าคำว่า,บาสบายดีพี่น้องสบายดี